อ่าใกล้จะถึงมอหินขาวแล้วนะครับ ทริปนี้เราแอบกันมากันสองคนนะครับ <laughs> ทริปแบบว่าวัน อ่าอันนี้เป็น หินอันนี้ครับอะไรนะฮะต้นไทรเลยครับ อ๋อสวยงามไหมครับอันนี้เป็นหินครับระหว่างทาง ก็มีวัยรุ่นนะครับมาเที่ยวชม ผาหัวนาคกันนะครับ ช่วงนี้ แนะนำเลยนะครับโอ้โหธรรมชาติกลับมา เป็นที่จริง ป่าไม้เขียวชอุ่มทุกอย่าง เอาละครับเราใกล้จะถึง ตรงมอหินขาวแล้วนะครับ รอชมนะครับ อ่านี่ครับมอหินขาว
เอออ้าว
ครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับมอหินขาวครับอ่าเป็นไงครับ เดี๋ยวนี้ดูรีวิวด้าน ข้างไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา ชมกันเต็มๆอีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราไป ที่ไหนกันครับ
โอ้
เราจะไป
ภู ภูแลนค่ะ
จุดชมวิว ผาหัวนาค อืมไปเดี๋ยวเราไปกัน อ่านี่ครับ ตรงนี้ว่า ภูลังคา ไปนี่ครับภูลังคานะครับ อืม ดูครับดูครับ
อืม
อืม อืมสวยจริงๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวถ่ายขึ้นทางขึ้นก่อน ที่ร้านกาแฟตรงไหนนะที่นี่ครับโอ้โหนี่ครับ
เอามาเลยนะ
อันนี้ข้างบนครับอุทยานภูแลนคานะครับผาหัวนาค ตอนนี้ ยังไม่บ่ายสามเลยครับหมอกฟุ้งเลยครับ มืดเลยครับนี่หมอกนะครับ ดูสิ เต็มไปด้วยหมอก มองเบิ้งตะเวน นู่น โอ้โห ดูดิ หมอกนะครับ หมอกลงหนา นี่ บอกให้พรุ่งนี้เต็มนะครับ เพราะจองในคิวคิวเต็มหมดแล้ว
ตอนนี้หมอไม่เห็นอย่างเลย เออ
มิดหมดครับ หมอกมิดเลย มิดมาก อากาศเย็น ฟินนะครับ ให้หนาๆนะครับ นี่หมอกนะครับ หมอกกลางวันนะครับ หมอกตอนบ่ายสอง กว่าๆนะครับ ดิงดิงดิง โอ้โห ฟินครับ นี่ โอ้โห ติงนี่ เย็นวะ
เย็นเหรอ
เออ อันนี้ชมวิวครับ เดี๋ยวตรงผาหัวนาคเดี๋ยวค่อยเดินอีกทีหนึ่ง วันนี้ท่าทางน่าจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกแน่นอน เพราะหมอกหนาทั้งวัน โคตรฟินเลยครับ อืม นี่คือหมอกนะครับ หมอก ตอนบ่ายสองห้าสิบ
โอ้โห เย็นมาก
อันนี้ต้องเป็นแค่จุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวต้องพาหัวหน้าอีกตรงจุดหนึ่งนะครับ อันนี้มาชมวิวตรง บ่อนเบิงตะเวน ตรงนี้ที่เบิงตะเวนนะครับ โอ้โห ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมานะครับ แต่ตอนนี้หมอกหนานะครับ ก็คือ มองเห็นเป็นปุยหมอกนะครับ ตอนนี้ ผมบอกให้เลยอากาศเย็นมาก ณ เวลานี้นะครับ นี่ครับ นาฬิกาผม โอ้โห พี่ตึกนี้ดูดิ ถ่ายพี่ดิถ่ายพี่ดิ ถ่ายด้วยให้พี่หน่อย เป็นไง เป็นไงมั่ง
สุดยอด
ฮะ
สุดยอด
<laughs> อันนี้เขา วอนแบบว่าได้เต็นท์มาใหม่ครับ อยากลองของ มาขอลองที่นี่ อื้อหือ ไม่ผิดหวังจริง อากาศก็ ฟิน เต็นท์ก็ใหญ่โล่ง พอดีสั่งเต็นท์มาจากญี่ปุ่นครับ ของนำเข้าเลยเอามาลองหน่อย มาลองความท้าทายของบรรยากาศเมืองไทยดู โอเคนะครับ ขอ จบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอชมวิว ซึมซับบรรยากาศก่อน ว้าวนี่ครับผาหัวนาคครับ อันนี้กำลังเดินมาถึงครับดู ไอหมอกขึ้นเป็นปุยๆเลยอะ ฟุ้งมาก ค่อยๆเดินดูเด้อ โอ้โห ติ๊กลี่ โอ้เย็น เย็นมากครับ อันนี้ทางระหว่างจะไปดูผาหัวนาคนะครับ เย็นมาก ฮะ เออ นั่นแหละ อบกอด ตอนนี้ครับ พาน้องมาอบกอดหมอกนะครับ นี่ อันนี้ขึ้นระหว่าง ตรงหน้าผาขึ้นมานะครับ ไอหมอก เห็นไหมครับ ขึ้นเป็นสายเลย กล้องอาจจะโฟกัสไม่ได้เต็มที่นะครับ แต่หมอกตรงนี้มันขึ้น ยามกลางวัน ยามกลางวันนะครับ อันนี้บรรยากาศ ทางขึ้นนะครับ ตรงผาหัวนาคนะครับ อันนี้จุดนี้ จุดจอดรถมีลานจอดรถให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ผิดหวัง เอารถขึ้นมา ด้านบนได้เลย นี่ครับ เรามาชมกันตรงนี้ดีกว่า จุดโฟกัสอยู่ตรงนี้ เห็นไง
อ๋อ นี่ไงที่เรามา
อืมบอกแล้วเราเดินขึ้นตรงนี้ไง เห็นไหมเนี่ย
อืม
ทางที่เราเดินขึ้นมา
อือหือ
เมื่อก่อนมาชมวิวเฉยๆ ไม่ได้พัก แต่วันนี้เรามาพักแรมด้วยครับ โอ้โห
อือหือ
นี่หน้าผาครับ เต็มไปด้วยหมอกครับ มองไม่เห็นบรรยากาศด้านล่างเลยครับ อ้าย ทางขึ้นเรา ไปไปชมผาหัวนาคกัน โอ้ทางขึ้นก็ธรรมชาติมาก เต็มไปด้วยแบบว่าพวกพวกมอนพวก
มอมอส
อะไรต่าง พวกมอสพวกอะไรต่างๆนะครับ มอสเฟิร์นฟรีอะไรครับ อ่าอันนี้มี องค์ พระ ข้อพญานาคนะครับ สาธุสาธุสาธุ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ โอ้โห วิว นี่นี่
อือหือ
โอ้โห ถึงนี่ระวังรองเท้านะ โอ้โห เย็นมาก อืม ไงครับ นี่ อันนี้ เรียกอะไรอะ ไอ้กือป้อมเหรอ
ไม่รู้อ่ะชื่อชื่อ
นี่ ดูหมอกครับ อันนี้อยากให้เห็นหมอกจริงๆว่า มองด้วยตามันจะเป็นแบบว่าละอองหมอก ฟุ้งขึ้นมา
อือหือ
โอ้โห นี่นะครับ ตรงผาหัวนาคนะครับ แต่ยังไม่ถึงจุดนะครับ ระหว่างทาง โอ้โห ฟุ้งขนาดนี้เลย เป็นไงครับ สวยมากเลย ดูเป็นผาลงไปนะครับ แต่พื้นที่ผาจริงๆอยู่ข้างล่างตรงนู้น อันนี้หมอกมันตีขึ้นมา
ผาหัวนั่ง
อืม นี่ เราจะถึงแล้ว ไอ้ติ๊กลี่มันขำเหรอ นี่ไงผาหัวนาค นี่ครับผาหัวนาคครับ เอานั่งเลยครับพี่ <laughs> โหฟุ้งมากเลยอะ หมอก อืม บรรยากาศ ฟิน โอ้โหครับ หมอกนี่หนามากเลย โอ้โหหนาตึบอะมองไม่เห็นครับ ดูครับ <laughs> ทั้งอากาศเย็นทั้งหนาว ไงครับ หนาวเหรอ โอ้โห นี่คือหมอกครับ หนาหมดเลย เต็มไปด้วยหมอก ต้องรอแดดออก แล้วค่อยไป ชมทะเลหมอกกันอีกทีนึง อ่า นี่ครับ โอ้โห อากาศยามเช้า นี่ ณ เวลาเจ็ดโมงนะครับ เอาหมอกยั่วๆครับ อันนี้แสงเพิ่งออก พระอาทิตย์เพิ่งจะ ขึ้น ขึ้นนานแล้วแหละ แต่เมฆมันหมอกมันหนา เลยทำให้ บรรยากาศตอนนี้แบบเป็นหมอกละอองฟุ้งทั้ง ทั่วอุทยานภูแลนคานะครับ ตรงจุดของผาหัวนาคนะครับ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ ผู้คนบางคนก็เริ่มทยอยมา บางคนก็เริ่ม เก็บเต็นท์เพื่อจะไปณสถานที่ใหม่ เพราะว่า สถานที่ใกล้เคียงนี้ก็มี ที่เที่ยวเยอะ พวกป่าหินงาม พวก ไทรทอง พวกน้ำตกตาลโตน หรือในโซนของชัยภูมิก็มี อุทยานอยู่หลายที่นะครับ แต่มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ ก็คือ บรรยากาศแบบนี้ทั้งวันเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ อืม พระอาทิตย์ พระอาทิตย์เริ่มขึ้น แต่ด้วยกล้องมันจับไม่ไม่ไม่ค่อยได้ครับ เพราะหมอกมันลงหนา มันลงหนามาก อันนี้ ก็เริ่ม ติดตั้งไฟชีกกางเต็นท์กันนะครับ ไปครับ อันนี้มากับไอ้สติงนะครับ นี่ครับพามาชมวิว อันนี้ยามเช้าอีก คนเริ่มทยอยมาดูหมอกดูอันนี้กันนะครับ อันนี้ว่าคืนแก๊งวัยรุ่นนะครับ โอ้โห เจอ ฝนเข้าไปครับ พากันเก็บเต็นท์หนี และเขาก็ไปนอนตามศาลา โอ้โห ผู้คนเริ่มทยอยกันมานะครับ บอกเลยว่าหมอก หมอกหมอกหยอกหยอกเลยครับ อันนี้หมอก หยอกด้วยตา มองเห็นก็ให้ชัดๆไปเลย ดูครับ มันหนาไปหมดเลย ถึงเละ ป้าย ผู้พิชิตผาหัวนาค ไปครับ อันนี้ อ่าครับ นี่คือ ผู้พิชิตผาหัวนาคนะครับ แจ๋ว โอ้โห หมอกหนามากครับ ดูดิครับ มองไม่เห็นทางเลย อ่า มาครับ จะพาไป อันนี้จุด อันนี้ มองบึงตะเวนนะครับ ตอนนี้ตะเวน กำลังขึ้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็มาชมหมอกกันนะครับ นี่ก็มีชิงช้าให้ด้วยนะครับ อ่าครับ อันนี้ ดอยเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ไหมครับ <laughs> สวิตเซอร์แลนด์ โอ้ ไอสติงดูครับ ไปชมวิวก่อนใครเลยครับ อ่า โพสท่า เออ เฮ้ย แสงออกแล้วว่ะ นี่ครับ อือหือ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยมากัน ชม ตะเวนขึ้น ครับ มันหนาครับ มันถ่ายแบบมันจะดูมืด ไปหมดนะครับ ตอนนี้ คือหมอกมันลงหนา หนาจัด เนี่ย โอ้โห ลมแรงมากเลย ยืดเยือกเลย โอ้โห โอ้โห หนาว นี่คือหนาว ไม่ใส่เสื้อกันหนาวไม่ได้นะครับ ผมบอกให้ ใครคิดว่าแน่ มาเลยครับ มันหนาวจริง ขนาดผมอ้วนนะครับ ยังหนาวอ่ะ อื้อหือ นี่คือเต็มไปด้วยหมอกนะครับ ตามจริงเป็นหน้าผานะครับ หน้าผา ชมตะวันนะครับ แล้วก็ จุดเช็คอินผาหัวนาคนะครับ โอ้โห ทิงลี่ มองไม่เห็นเลยดูนู่น นะครับ ไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลยครับ แล้วก็ถนนหนทางมืดไปหมด อยากให้เห็นไอ้หมอกจังเลยอะ มัน มันหมอกมันฟุ้งแบบเป็นสายเลยอะ แต่เราถ่ายแบบว่ามองไม่ ไม่เห็นอะ หมอกมันเป็นเส้นๆเป็นสายเลยนะครับ ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้แบบว่า ให้เห็นสายหมอกนะ
กล้องกล้อง กล้อง กล้อง ก็ถ่าย
เป็นไงครับ ขอแจ๋วหน่อยทีนะ นะครับ ลงหนาอีกแล้วครับ หมอก หนาหนาเลยครับ ตอนนี้อากาศเย็นมาก คือมันหมอกนะครับ อันนี้คือหมอกทั้งนั้นเลย
แล้วใส่หมวกกับ
แล้วไป เดี๋ยวเราไปเที่ยวมอหินขาวกัน อื้อหือหมอกดูถนนครับ และดูหมอกนู่นครับ หมอกซ้ายมือนะครับ ดูนะ เป็นปุยหมอกเลย อืมอืม ทิวทัศน์ครับ อ่า นี่ครับ อันนี้จุดกลางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดกลางเต็นท์ อันนี้สวนสนนะครับ นี่ครับ อืมครับ อันนี้เป็น ดงสนนะครับ จุดกลางเต็นท์อีกจุดหนึ่ง โอ้โหตรงนี้คนเยอะมาก เยอะเลยอ่ะนะสองฝั่งเลยครับ สะดวกสบายนะครับ ห้องนงห้องน้ำมีให้หมด นี่ แก๊งวัยรุ่นครับ อันนี้แก๊ง คน